สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็ได้น้อมนำเรื่องราวโคลงโลกนิติเอามาฝากกันเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้ตอนแรกเลยนะครับ ป่าพึ่งพานพยัคฆ์ร้ายราวีเสือพึ่งไพรพงพีเถื่อนถ้ำ ความชั่วพึ่งความดีเท็จพึ่งจริงนา เรือพึ่งแรงน้ำน้ำหากรู้คุณเรือ อ๋อก็คือท่านเคยได้ยินไหม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัจฉาใสเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจปลูกอินใจปลูกไมตรีดีกว่าผ่านนะนี่เป็นบทก่อน ป่าพึ่งพานพยัคฆ์ร้ายลาวีเสือพึ่งไพพีเถื่อนถ้ำก็เหมือนที่ผมว่ามาเนี่ย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทำไมเสือพึ่งป่าเสือก็ต้องอยู่ในป่าถ้าเสือไม่มีป่าก็โดนยิงตายหมด ทำไมป่าพึ่งเสืออ้าวเพราะมีเสือคนก็ไม่กล้าไปตัดไม้ทำลายป่าเห็นไหมมันพึ่ง เขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันความชั่วพึ่งความดีเท็จพึ่งจริงนา ความชั่วพึ่งความดี เห็นไหมแปลกไหมทำไมพึ่งความดีเท็จทำไมพึ่งจริงจริงก็เท็จเท็จก็จริงมันจึงเรียกว่าข้อเท็จจริงนะชั่วดีเนี่ยเห็นไหมชั่วก็ดีมันเป็นอย่างนี้เหมือนขาวก็ดำมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาตั้งแต่โลกเราเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะนั่นแหละมันจะสลับกันเป็นอย่างนี้ตลอดในสังคมเราก็จะเห็นนั่นแหละความชั่วกับความดีมันก็เป็นมีเส้นขั้นแบ่งปันแบ่งกันว่าจะดีจะชั่วหรือ อะไรต่างๆเนี่ยแต่มันก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ เรือพึ่งแรงน้ำน้ำหากรู้คุณเรือ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าน้ำต้องพึ่งเรือ แต่เรือถ้าไม่มีน้ำเรือก็ไปไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้น ในภาษิตจีนจึงบอกว่านะฮะ ประชาชนเนี่ยเหมือนน้ำผู้ปกครองเหมือนเรือ แต่น้ำเนี่ยทำให้เรือลอยได้ขณะเดียวกันน้ำก็ทำให้เรือล่มได้เหมือนกันเห็นหรือยังครับ มีเยอะแยะในโลกนี้ไปดูได้เลยนะครับ ถ้าทำดีประชาชนเขาก็เป็นน้ำที่อุ้มเรือ ถ้าทำไม่ดีประชาชนก็จะเป็นน้ำสึนามิที่ทำให้เรือล่ม พอเรือล่มเสร็จแล้ว นาวาล่มลงไปแล้วนะไม่ว่าผู้ปกครองหรืออะไร คนที่เกี่ยวข้องก็จมน้ำตายหมด แต่ถ้าทำดี น้ำมันก็จะอุ้มให้เรือเนี่ยไปสะดวกนะไปไหนมาไหนไปทำมาหากินไปอะไรต่ออะไรได้เนี่ย สรุปแล้วในโลกนี้ มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเขาจึงเรียกคำว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันว่าสังคมสังคม แปลว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวต้องมีแม่ค้ามาขายข้าวแกงมีกลางวันก็จะมีก๋วยเตี๋ยว นะฮะแล้วตกเย็นมีน้ำพริกปลาร้าหรือมีอะไรต้มยำทำแกงสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเองนะอย่างน้อยอ้าวแม่ครัวจะทำแม่ครัวก็ต้องไปซื้ออะไร ซื้อปลาซื้อกุ้งซื้อเครื่องเคียงจากตลาดไอ้ตลาดทำแม่ค้าก็ไม่ได้ปลูกเองก็ต้องให้ ชาวสวนเขาปลูกแล้วเอามาขายไอ้แม่ค้าในตลาดเป็นคนกลางก็ขายไอ้ชาวบ้านก็ไปซื้อมาต้มยำทำแกงกว่าจะเข้าปากเราไม่ว่าข้าวแต่ละเม็ด ของแต่ละอย่างเนี่ยมันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทุกอย่าง เหมือนกัน นะผมอยู่ในหน่วยทหารมันก็จะมีผบ.พลมีผู้การกรมมีผู้พันมีผู้หมวดผบ.ร้อยมีผู้หมวดผู้กองมีพลทหารมันก็ต้องมีไประดับเหล่านี้ถ้าให้นึกเนี่ยให้ท่านนึกถึงหมากรุกนะหมากรุก มีม้าใช่ไหมมีเรือใช่ไหมมีขุนขุนนี่คือตัวเอกใช่ไหมข้างหน้ามีอะไรมีเบี้ยเห็นไหมเบี้ยไป ไปก่อนเลยยิงกันไปยิงกันมาปุ๊บไอ้ม้ากระโดดได้ไขว้ซ้ายขวาเอาไอ้เรือได้ซ้ายขวายาวหน่อยก็แล้วแต่ เนี่ยหลักการก็เหมือนกันเราอยู่ในสังคมก็มีประธานาธิบดีมีนายกรัฐมนตรีมีกษัตริย์ปกครองหรือไม่มีกษัตริย์ปกครองก็แล้วแต่มีผู้นำต่อมามีผู้ว่ามีนายอำเภอมีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่มีใครเป็นปัจเจกอยู่เดียวๆได้เนี่ยจำเอาไว้เพราะบางคนพอสำเร็จแล้วก็โอ้โหเชิดชูเกียรติอยู่คนเดียวจริงๆแล้วไม่มันเกิดจากองคาพยพหลายๆคนที่ประกอบกันทำให้สำเร็จ เอาง่ายๆสมัยก่อนสามก๊ก เราจะเห็นเล่าปี่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะอะไรเพราะกวนอูเตียวหุยจูล่งเหรอก็ไม่ใช่สามคนนี้เพราะขงเบ้งใช่ไหมอ้าวขงเบ้งส่วนหนึ่งแต่ขงเบ้งไม่มีกวนอูเตียวหุยจูล่ง หรือมาเฉียวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้อีกเห็นหรือยังครับฝ่ายบุญฝ่ายบูก็ต้องไปด้วยกันเล่าปีก็เป็น กองบัญชาการใหญ่เป็นเจ้านายคอยตัดสินใจเอายังไงเห็นไหมมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทุกกระบวนท่าหรือรถคันหนึ่งที่เราจะออกมาขับกันบนท้องถนนเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบเยอะไปหมดมียางมีเครื่องยนต์มีหัวเทียนมีน้ำมันมี แบตเตอรี่ มีพวงมาลัยมีเหล็กมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้รู้ว่าเราเป็นสังคม ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกยังมีเพื่อนพ้องน้องพี่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ประกอบกันเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเองได้หรอกก็ไปซื้อเข้ามาไอ้คนซื้อก็ไอ้คนทำเขาก็ทำไปเอาได้มาทอได้ก็จริงแต่ว่าทำเป็นเสื้อทำไม่เป็นเอาต้องให้ช่างตัดเสื้อเขาอีกเนี่ย ในโลกนี้มองไปรอบตัวเนี่ยในห้องสมุดผมท่านก็เห็นว่ามันมีอะไรเยอะแยะหมดที่เราไม่ได้ทำเองชาวบ้านก็ทำเราก็ไปซื้อมาหรือบางทีก็นั่งทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของสังคมเพราะนั้นอย่าได้ถือตัวว่าตัวเองเก่งแล้วไม่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ใหม่ๆก็จับไปโยนในถังขยะก็ตายไปแล้ว นะขนาดหมอชีวกโกมารภัจโดนทิ้งถังขยะไปแล้วถ้าเจ้าฟ้าอภัยไม่ได้เอามาเลี้ยงก็ไม่ได้เป็นหมอประจำพระพุทธเจ้าหรอกเห็นไหมมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาศัยเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจปลูกอื่นใจปลูกไมตรีดีกว่าผ่านนะฮะ รู้น้อยว่ามากรู้เริงใจกลกบเกิดอยู่ในสะจ้อยไปเห็นทะเลไกลกลางสมุทรชมว่าน้ำบ่อน้อยมากล้ำลึกเหลือ อันนี้ก็สอนคนที่ขี้คุย นะครับของจีนก็มีนะผมก็เคยอ่านของจีนของท่าน จางจื้อท่านก็เล่าบ่อยนะไอ้กบที่มันอยู่ ในอะไรบ่อน้ำเขียวๆเล็กๆเนี่ยคุยกับเต่า นะไอ้กบบอกมึงรู้ไหมเต่ากูนี่ยิ่งใหญ่โอ้โหจะกินยังไงก็ได้เนี่ยโอ้โหไอ้เต่าบอกมึงเคยเห็นทะเลไหมไม่เคยอ้าวเดี๋ยวจะพาไปดูทะเลเต่าพากบไปพอกบเห็นทะเลหงายท้องผึ่งเลยโอ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้นี่ไงไอ้พวกความรู้นิดนิดหน่อยหน่อยคุยโวเนี่ยเหมือนกัน รู้น้อยว่ามากรู้เรื่องใจรู้น้อยแต่อวดเนี่ยคุยโม้โอ้อวด กลกบเกิดอยู่ในสระจ้อยเนี่ยของไทยแล้วใช้ ก็อยู่ในสระเล็กๆสระจ้อยๆไปเห็นทะเลกลางสมุทรก็ไม่เคยเห็นทะเลเลย ชมว่าน้ำบ่อน้อยมากล้ำลึกเหลือโอ้โหในบ่อกูนี่ใหญ่จะกินจะนอนก็โอ้โหสบายกลางคืนนอนก็ชมแสงจันทร์กลางวันก็ชมพระอาทิตย์มันส่องสะท้อนมานี่จะกินอะไรต่ออะไรก็มีความสุขกูเป็น กบที่ยิ่งใหญ่อยู่ใน ทะเลแห่งกบเนี่ยแต่พอกบเนี่ยไปเจอทะเลเข้าไปเพราะไม่เคยเห็นทะเลไง ก็เหมือนคนเนี่ยไม่เคยเจอนักปราชญ์ไม่เคยเจอคนที่รู้จริงไม่เคยเจอคนที่เขามี จิตวิญญาณอันสูงส่งก็จะไม่เชื่อ เฮ้ยมันไม่มีในโลกหรอกมันจะอะไรอย่างนี้ พอไปเจอเขาจริงๆไงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหงายท้องไปเมื่อก่อนพราหมณ์นั่นก็ไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าจนโต้ไปโต้มายอมศิโรราบพราหมณ์หลายคนจึงต้องไปอยู่กับพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะปัญจวัคคีย์นี่ก็มาจากพราหมณ์พ่อพระราชบิดาท่านก็เป็นพราหมณ์ นะครับหลายคนก็ต้องมายอมรับเหตุด้วยเหตุด้วยผล นะครับศาสนาพุทธจึงได้เกิดขึ้นมาณตอนนั้นนี่ก็คือเขาเอามาเปรียบเทียบกับคนที่ขี้คุยขี้โม้นะเพราะไม่รู้ความจริงความจริงบางทีคนมีความรู้เขาก็ไม่คุยมาก เขารู้แต่เขาไม่จำเป็นต้องพูดทั้งหมดที่เขารู้เขาพูดเท่าที่จำเป็นบางคนก็ไปต่อว่าเขามีความรู้น้อยไม่มีประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ลองให้เขาปฏิบัติลองเขาทำดูนะครับ อีกวรรคหนึ่งครับในโคลงโลกนิติเขาบอกว่า รูปชั่วมักแต่งแกล้งเกลาทรง ใจขลาดมักอาจองค์อวดสู้ น้ำพร่อง กะลอออมคงกระชอกฉานาเฉาโฉดโอดอวดรู้ว่ารู้ใครเทียมโอ้โหคล้ายๆกันเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้ เขาบอกว่าคนที่รูปไม่ดีมักจะ เสริมสวยเนี่ยเกลาทรงกองแกล้งอะไรเนี่ยใจขลาดมักอาจองค์อวดสู้ ใจขลาดใจขี้ขลาดอะมักอวดเบงเนี่ยอาจองค์อวดสู้นะจริงหรือเปล่าอย่างงู้นเนี่ยพอเขาคว้าปืนคว้าอะไรมา วิ่งหางจุกตูดเลยนะวิ่งเลยไม่เอาแล้ว น้ำพร่องกระลองคงกระชอกนานนาก็คือน้ำไม่เต็มขวดชอบอวดชาวบ้านคือน้ำเนี่ยถ้าเต็มขวด มันจะกระชอกไม่ดังแต่ถ้าน้ำเนี่ยครึ่งขวดมันก็จะดังแต่ถ้าน้ำนิดเดียวเนี่ยโอ้โหขวดหนึ่งมีน้ำอยู่ส่วนเดียวเท่านั้นเนี่ยจาก4ส่วน5ส่วนมันจะดังมากเนี่ย ก็คือคนรู้น้อยก็จะคุยมาก เฉาโฉดอวดรู้ อวดรู้ว่ารู้ใครเทียมบอกโอ้โหใครก็ไม่เทียมฉันนี่มีความรู้เหมือนไอ้ม้าเจ๊กเนี่ยอวดรู้ นะจนขงเบ้งไงไปตั้งรับสุมาอี้ที่เขาเกเต็งนั่นแหละเป็นยังไงล่ะไอ้ม้าเจ๊กอ่ะเอา 25,000 คนไปตายหมดนะอวดรู้ว่าโอ้ยต่อให้ไอ้ กษัตริย์ของไอ้ฝ่ายโจโฉมาเนี่ย ฉันก็ยังสู้ได้เลยอย่างงู้นอย่างนี้อวดรู้ในสุดอวดรู้มากไปเรียนพิชัยสงครามมาตั้งแต่เด็กรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไอ้พวกอวดรู้ไม่ได้ตายดีสักคนไอ้ม้าเจก็โดนขงเบ้งประหารชีวิตนะ ไอ้เอียวซิ่วนี่ก็ของโจโฉ เก่งมีความรู้มากรู้แม้กระทั่งโจโฉว่าคืนนี้จะใช้รหัสไอ้ซี่โครงไก่ก็รู้ว่าโจโฉใกล้จะกลับแล้วสั่งพรรคพวกเก็บข้าวเก็บของโจโฉบอกใครสั่งเก็บบอกเอียวซิ่ว รู้ได้ยังไงบอกท่านใช้รหัสว่าซี่โครงไก่จะกินก็ไม่ได้จะคายก็เสียดายอะไรเงี้ย ไอ้สุดโจโฉก็จับมาประหารชีวิตเห็นไหมพวกรู้มากรู้มากรู้เก่งจริงแต่ผิดเวลาเนี่ยก็โดนประหารชีวิตได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนโบราณเขาสอนไอ้เนี่ยจริงๆนะถ้าต้นฉบับจริงๆน่าจะมาจากจานักยะนี่ก็สมัยพระเจ้า จันทรคุปนู่นเนี่ย สมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชที่มาลุกลานอินเดียนั่นต่อสู้กันนะเนี่ยนานแล้วแล้วก็มาสู่เมืองไทย มาสมัยต้นราชวงศ์จักรีก็มาแปลง เป็นภาษาง่ายๆให้คนไทยได้ เจ้าบทเจ้ากรอยู่แล้วเนี่ยแต่คนไทยเนี่ยก็บางทีก็ไม่ได้สนใจอ่านไปก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ได้น้อมนำมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเพราะชื่อมันบอกไงชื่อก็บอกโคลงโลกนิติโลกก็คือโลกเรานี่เนี่ยนิติเนี่ยก็แปลว่าการดำเนินชีวิตนะให้ถูกต้องตามทำนองของธรรมนิติแปลว่ากฎหมายก็ได้แปลว่าหลักในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยถ้าเรามาใช้มันก็จะเกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคนสำหรับวันนี้โคลงโลกนิติก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น